สวัสดีครับเพื่อนชาวเฟซบุ๊กท่านครับวันนี้ผมอำพรพเจริญมีรถ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นรถ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ มีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานหลังนะครับนะราคาไม่แพงครับราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาททะเบียนพร้อมนะครับส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรก มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับตัวนี้ใครไวใครได้ครับราคาโปรโมชั่นครับคันนี้ครับรถใหญ่ในราคาถูกๆในราคา สี่สิบเจ็ด นะครับนะ แอล เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวใหญ่นะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้ถูกๆเลยท่านใดสนใจก็รีบเลยครับตัวนี้ครับท่านใดที่เล็งหาอยู่นะครับราคานี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับร้านบัวสอนอมรแทรกเตอร์ที่เก่าครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดเรายังมีรถให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบคันครับนี่ครับมีทั้งคูต้ายันมาแล้วรถขุดแมคโครก็มีโอเคไปเลยมีผานหลังให้ด้วยนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาททะเบียนพร้อมนะตัวนี้ครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยกันได้ครับ ราคาโปรโมชั่นอย่างนี้หายากครับนานๆมีมาคันหนึ่งครับ นะครับกระตุ้นยอดขายให้แบบ นานๆผมจะจัดให้คันหนึ่งนะราคาต้นทุนบางตัวขาดทุนสามสี่ห้าหมื่นก็มีเวลา เดือดร้อนก็ขายเลยครับนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับสามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทมีค่าแนะนำห้าพันบาทครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลแรกครับวิ่งฉิวเลยนะไม่ใช่รถขับไปได้นะครับขับได้ใช้งานได้ครับนี่ครับ ถอยลองลองดูครับถอยยาวไปนะครับปกติหมดทุกอย่างนะครับนี่คือราคาโปรโมชั่นครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ